สวัสดีค่ะ คุณครูสินใจโพนดาแคบจากโรงเรียนมารดานฤมลนะคะ วันนี้ก็จะพาเด็กๆเนี่ยทำกิจกรรมสารแม่เหล็กนะคะ ในรายวิชาวิทยาศาสตร์ ซึ่งมีจุดประสงค์นะคะ ก็คือสำรวจแล้วก็จำแนกวัตถุโดยใช้เกณฑ์การดึงดูดกับสารแม่เหล็กเป็นเกณฑ์นั่นเองนะคะ ในการทำกิจกรรมในครั้งนี้นะคะ เด็กๆป .สาม เนี่ยก็จะได้เรียนรู้เกี่ยวกับทักษะการสังเกต การทดลอง แล้วก็การลงความเห็นจากข้อมูล และสุดท้ายก็คือการตีความหมายของข้อมูลและลงข้อสรุปนั่นเองนะคะ
ก่อนที่จะลงมือทำการทดลอง คุณครูต้องอธิบายความหมายของแม่เหล็กให้เด็กๆได้รู้ก่อนนะคะ แม่เหล็กก็คือวัตถุชนิดหนึ่งที่มีสมบัติดึงดูดโลหะบางชนิดได้นะคะ ซึ่งแบ่งชนิดแม่เหล็กจากลักษณะการเกิดได้สองชนิดนะคะ ก็คือแม่เหล็กจากธรรมชาติเรียกว่าแมกนีไทต์และแม่เหล็กประดิษฐ์นั่นเองนะคะ แม่เหล็กจากธรรมชาติในประเทศไทยได้แก่จังหวัดลพบุรี นครสวรรค์ ชลบุรี ระยอง กระบี่ และนครศรีธรรมราช ส่วนแม่เหล็กประดิษฐ์มีรูปร่างหลายรูปแบบตัวอย่างเช่น รูปร่างของแม่เหล็กธรรมชาตินะคะ แล้วก็จะเป็นแม่เหล็กรูปทรงสี่เหลี่ยม รูปตัวยู รูปวงแหวน แล้วก็รูปเกือกม้านั่นเอง
เด็กๆพร้อมกันแล้วหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้ว เดี๋ยวเราไปทำการทดลองกันได้เลยค่ะ ไปกันเลย
สำหรับวัสดุอุปกรณ์ที่ใช้ในการทดลองก็จะมีแท่งแม่เหล็ก เหรียญหนึ่งบาท ยางลบ ลวดหนึ่งเส้น ตะปู ผ้าเช็ดหน้า เมื่อเตรียมอุปกรณ์ครบเรียบร้อยแล้ว เราก็จะมาทำการทดลองกันได้เลย นำแท่งแม่เหล็กที่เตรียมไว้ไปวางใกล้กับเหรียญหนึ่งบาท สังเกตผลการทดลองที่เกิดขึ้นและบันทึกผล เตรียมยางลบมาวางไว้บนกระดาษ จากนั้นนำแท่งแม่เหล็กมาวางใกล้กับยางลบ สังเกตผลการทดลองที่เกิดขึ้นและบันทึกผล ทำการทดลองซ้ำแบบเดิมไปเรื่อยๆ โดยเปลี่ยนวัตถุเป็นลวด นำแท่งแม่เหล็กมาวางใกล้กับวัตถุ แล้วสังเกตผลการทดลองที่เกิดขึ้นและบันทึกผล วัตถุชิ้นต่อไปที่จะทำการทดลองก็คือตะปูนั่นเอง นำแท่งแม่เหล็กมาวางใกล้ สังเกตผลการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้น บันทึกผล วัตถุชิ้นสุดท้ายก็จะเป็นผ้าเช็ดหน้า ให้เด็กๆนำแท่งแม่เหล็กมาวางใกล้ผ้าเช็ดหน้า จากนั้นสังเกตผลที่เกิดขึ้น และบันทึกผลการทดลองได้เลย ผลการทดลองพบว่าแท่งแม่เหล็กสามารถดึงดูดวัตถุใดได้บ้าง เด็กๆลองตอบคำถามได้ไหมคะ
เป็นยังไงกันบ้างคะ หลังจากที่เด็กๆได้ดูกิจกรรมการทดลองเกี่ยวกับสารแม่เหล็กไป ก็คือเราเนี่ยได้นำแท่งแม่เหล็กใช่ไหมคะ ไปทดสอบกับวัตถุต่างๆ ซึ่งไปทดสอบกับเหรียญบาท ทดสอบกับยางลบ ลวดตะปู แล้วก็ผ้าเช็ดหน้า ได้ผลเป็นยังไงบ้างเอ่ย วัตถุที่แม่เหล็กสามารถดึงดูดได้มีอะไรบ้างคะ มีเหรียญบาท ลวด ตะปูใช่ไหมคะ วัตถุที่สารแม่เหล็กไม่สามารถดึงดูดได้มีอะไรบ้างคะ มียางลบแล้วก็ผ้าเช็ดหน้าใช่ไหมคะ นี่ก็คือสิ่งที่ได้จากการทดลองใช่ไหม วันนี้คุณครูจะสรุปผลการทดลองให้เด็กๆได้เรียนรู้นะคะ ก็พบว่าบริเวณรอบๆแท่งแม่เหล็กเนี่ยจะมีสนามแม่เหล็กซึ่งทำให้ดึงดูดวัตถุที่เป็นสารแม่เหล็กได้นะคะ เช่นเหรียญบาท ลวด แล้วก็ตะปูนั่นเองนะคะ วันนี้คุณครูหวังว่าเด็กๆจะได้ความรู้จากการทดลองเรื่องสารแม่เหล็กกันเยอะมากเลยนะคะ แล้วโอกาสหน้าเรามาเจอกันอีกนะคะ บ๊ายบาย